มาสวัสดีครับ เจอกับสำราญบ้านนาคือเก่าเนี่ยวันนี้ก็มีโอกาสได้ทำกับข้าวอีกแล้ว โรงอาหารมีแต่โรงอาหารมันมันมีแต่กับข้าวคนป่วยอุ้ยไปดูมีแต่ ผัดถั่วงอก ต้มจืด ตายห่าละกูนี่ ทำเองกินเองก็ได้วะนี่ อ่าหั่นไว้เรียบร้อย อันนี้หลังจากที่เราทำกับข้าวชิ้นแรกเรียบร้อยนี่มาดูชิ้นแรกของผม นี่ ไข่ดาวนี่มีทั้งไข่เป็ดไข่ไก่ไข่เป็ดสามใบ อันนี้คือไข่ไก่เด้อนี่เด้อไข่ไก่ ไข่เป็ด ไข่เป็ดไข่เป็ด ไอ้ที่มาตูมโอ้โหมีลูกเดียว ที่เหลือก็โอเค เดี๋ยวมาดูอีกทีนึงตอน ผัดพริกแกงเสร็จเรียบร้อยโอเค <coughs> อ้าวมาแล้วอ้าวโอเคมามามาต่อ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  อันนี้ต้องยอมรับว่าพริกแกงพม่า สุด จัดจริงๆนะ น้ำมันใส่น้อยเดียวนะน้ำมันนะ แต่ว่าพริกแกงเขาเนี่ยโอ้โห ต้องยอมรับว่าพริกแกงพม่าถ้าคนที่เคยอยู่กับพม่าจะรู้นะ หรือว่าคุกคีหรือว่า นี่ นี่ครับ ผัดพริกแกงผัดพริกแกง นี่ครับ อืมก็จะประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อยอืม ทำเองปรุงเองกินเองซับเองนักเลงพออ่ามาไปกับมัน อันนี้ก็จะไปกินตอนเย็นด้วยนี่ อืม อ่ะขออนุญาต น่าอร่อยปะเป็นตาแซ่บปะเอา อืม หน้าตาสีสันก็จะประมาณนี้อืม โอเคครับ โอเค มามามา <coughs> เรียบร้อยเสร็จทุกอย่างนี่พร้อมเสิร์ฟกินเลยตั้งโต๊ะเรียบร้อยอืม โอ้ยหิวข้าวแล้ว ทั้งหิวข้าวทั้งอยากนอน อืม เดี๋ยวลงสักหน่อยอืม หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับเด้อหน้าตาก็จะประมาณนี้นี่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 แซ่บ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 สไตล์สำราญบ้านนา กินง่ายอยู่ง่ายครับผม โอเค โอ้รีบกิน เดี๋ยวจะได้รีบนอน